ไง ฉันเวนเดย์นะ ฉันชอบชีวิตของฉันมาก แสนจะมืดมน และก็น่ากลัว เวลาว่างของฉันก็คือการเล่นดนตรี
ฉันก็เหมือนกัน สวัสดี ฉันชื่อว่าอีนิดเป็นเพื่อนของเวนส์เดย์น่ะ แต่ว่าโลกของฉันค่อนข้างสดใสกว่าเวนส์เดย์นะ และฉันก็มีน้องแมวแล้ว โอ้ดูท่าทางแกจะหิวข้าวสินะแบบนี้เนี่ยหาเหตุผลชวนเวนส์เดย์ไปซื้อของที่ร้านขายอาหารสัตว์ดีกว่า เย้โลกของพวกเราช่างสดใสแล้วก็หม่นหมอง ฮัลโหลเวนส์เดย์ตอบฉันหน่อยสิ พาฉันไปซื้อของได้หรือเปล่า เวนส์เดย์
อีนิดโทรมาอีกแล้ว ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ที่จริงฉันก็ชอบให้เธอโทรมานะ ว่าไงอีนิดไงนะ จะชวนฉันออกไปข้างนอกงั้นหรอ งั้นรอแป๊บเดียวฉันอาบน้ำก่อน
นี่เธอตกลงแล้วใช่ไหม อาหารของน้องหมาน้องแมวของฉันหมดแล้วอะดีใจจังเลยที่เธอจะพาไปเจอกันนะ ถึงแม้เวนเดย์จะเป็นแบบนั้นนะ แต่เธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอินิดขอตัวไปอาบน้ำก่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเราอะจะเข้ากันได้ <laughs> เอาล่ะได้เวลาอาบน้ำแล้ว
อีนิดเพื่อนงี่เง่า แต่ฉันคิดว่าเธอควรเป็นเพื่อนคนเดียวของฉันก็ได้ ฉันต้องอาบน้ำแล้วก็ไปเจออีนิดข้างนอก และฉันก็จะใช้สบู่สีดำถูถูถูตัวของฉัน ติงทำอะไรนั่นน่ะ กลัวฉันหรือไง
ส่วนการอาบน้ำของอีนิดนะก็แค่ใช้สิ่งนี้เลยถูถูถูตามตัว ทุกอย่างของบ้านฉันต้องมีสีสันทั้งหมดว่าไปนะ แปรงฟันให้มันสะอาดดีกว่า เสร็จแล้วพร้อมไปเจอกับเวนส์เดย์แล้วนะ แต่ว่าก่อนไปเนี่ยต้องไปแต่งหน้าก่อนดีกว่า เครื่องสำอางของฉันก็ต้องเป็นสีชมพู
โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยสีชมพูต้องสีดำต่างหากก่อนจะออกไปข้างนอกฉันต้องสวมชุดสีดำและมันก็คือสีมงคลของฉันไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมอาบน้ำสีดำและลิปสติกสีดำเครื่องแต่งหน้าต่างๆต้องเป็นสีน้ำตาลสีเทาทุกอย่างต้องเป็นโทนแบบนี้ฉันขอเขียนคิ้วสีเทาแล้วกันวันนี้ทาปากไปด้วยสีดำให้มันดูน่าจุ๊บเพิ่มสเปรย์สีผมให้เป็นสีดำกลายสนิทปาดตาด้วยสีน้ำตาลน่ากลัวแล้วก็สีเทาแบบนี้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
น่ากลัวชะมัดเลยอะ
และสุดท้ายก็ฉีดน้ำหอมของคนตายฉันลืมบอกไปเลยว่ามันเป็นของย่าของฉันน่ะย่าฉันตายไปแล้ว
โอ้ยโลกของเวนส์เดย์น่ากลัวจังเลยนะโลกของอีนิดน่ะมีแต่สีชมพู ไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้าแบบนี้ ถูตัวถูหน้าแบบนี้เลยแล้วก็ที่คาดผมสีชมพูแถมไม่พอนะนี่เลย palette ตาสีชมพูที่ฉันชอบฝุดๆแล้วก็ฉีดน้ำหอมฟรุ้งฟริ้งของคุณแม่ สดชื่นชะมัดเลยอะแค่นี้เราก็พร้อมไปเจอเวนส์เดย์แล้วไง
อีนิดแต่งตัวเหมือนคนบ้าเลย
เวนเดย์แต่งตัวสวยจังเลยวันนี้นะ
โลกของเธอมันปลอมมากอีนิด
โลกของเวนเดย์ดูเท่สุดๆไปเลยอะ
วันนี้เธอจะทำอะไรก็รีบทำฉันไม่มีเวลาว่างเยอะเธออยากจะไปซื้ออาหารหมาไม่ใช่หรองั้นก็ตามฉันมาเธออยากจะกินเองหรือว่าจะให้แมวกันแน่
ฉันจะไปซื้ออาหารแมวต่างหากเดี๋ยวก่อนสิเวนเดย์รอฉันด้วย
ฉันเกลียดร้านที่มีสีสันแบบนี้
แต่ว่าฉันชอบนะเวนส์เดย์ดูนี่สิของเล่นสีชมพูของน้องแมวนี่แหละนี่แหละ
สีของเธอมันน่ากลัวเกินไปต้องสีดำแบบนี้ดูน่ากลัวและก็น่าขยะแขยง
<laughs> เวนเดย์เธอตลกมากเลยอย่าไปกันดีกว่านะเฮ้ยขอบคุณที่พาฉันมาซื้อนะวันนี้กินข้าวกันก่อนไหมหรือว่าเธอจะกลับไปกินที่บ้านเหรอเวนเดย์
ฉันจะให้อาหารหมาก่อนเดี๋ยวก่อนครับทำไมคุณคนนั้นสวยจังเลยอะคุณอีนิดหรอ
อ๋อใช่แล้วนายจำฉันได้เดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปให้นะ
โอ้ยอีนิดชอบคนอื่นไปเรื่อยคนอย่างเธอไม่มีอะไรน่าสนใจสักนิดไปดีกว่า
โอ้ตายรูปแบบนี้เลยนะอ้าปากคะ
โอ้อีนิดสดใสสุดๆเลยผมชอบคนสดใสครับความสดใสมันกินไม่ได้ฉันจะเอาแมวของอีนิดไปทิ้งน่ารำคาญคนอื่นที่เข้าหาอีนิดจังเลยนายอยู่ที่นี่แล้วกันนะฉันขอกลับบ้านก่อนจริงไปเถอะ
โอ้เวนเดย์ไปก่อนแล้วเหรอเฮ้ยมาทิ้งแมวของฉันได้ไงเนี่ยยายเพื่อนรักเอ้ยกลับบ้านก่อนจนได้นะเวนส์เดย์เนี่ยสงสัยเจ้าติงคงหิวข้าวแล้วกลับบ้านกันดีกว่าเจ้าแมวเหมียว
เอาล่ะตอนเย็นฉันค่อยออกไปอีกแต่ว่านายต้องกินข้าวก่อนเข้าใจไหมติงอาหารของนายวันนี้ก็คือไส้เดือนผัดนะ
สยะสยอง
นายไม่มีตัวเลือกนายไม่ต้องกินอาหารหรูหราหรอกของเล่นที่ฉันซื้อให้นายวันนี้ก็คือเจ้าหนูตัวปลอมหวังว่านายจะชอบมันนะติง
เอาล่ะเจ้าแมวเหมียวมาทานข้าวกันดีกว่าฉันซื้อจานอาหารใหม่มาให้เธอเยอะเลยนะแต่ว่าฉันซื้อเป็นสีชมพูให้นะ <laughs> เลือกเอาเลยแล้วก็มีโดนัทมาให้นายด้วยอะแต่ว่านะฉันอยากจะให้เจ้าแมวเหมียวเนี่ยกินแตงโมอบกรอบดีกว่าเอากินเร็วๆสิเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วนะและก็ของที่ไปซื้อกับเวนเดย์มาวันนี้ก็คือของเล่นอันนี้ไงล่ะ <laughs> แล้วคืนนี้เนี่ยฉันกับเวนส์เดย์มีนัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งฉันได้แต่หวังว่าเวนเดย์จะมานะถึงแล้วเอาล่ะคืนนี้ต้องกินอาหารที่หรูหราและก็สดใสน่ากินนะเดี๋ยวเรานั่งรอเวนส์เดย์สักครู่แล้วกัน
สวัสดีครับร้านอาหารยินดีต้อนรับนะครับจะสั่งอาหารเลยไหมครับผม
ไม่ค่ะรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
ได้ครับถ้าเพื่อนมาก็บอกนะจะจองโต๊ะให้
สบายใช่ไหมเลยที่นี่นะโอ้ยเมื่อไหร่จะมานอนรอเวนเดย์
โอ้นอนรอจนน้ำลายไหลเลยนะไงอีนิดฉันมาแล้วเอาแต่นอนแล้วก็ทำตัวน่ารังเกียจลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่ลุกขึ้นฉันจะลอดน้ำซอสลงไปแล้วนะ ดูท่าทางมันจะดึกแล้วก็อีนิดก็รอนานนี่แน่
โอ้ยตกใจหมดเอ๊ะเวนเดย์ฉันนึกว่าเธอจะไม่มาทานอาหารกับฉันแล้ว
งั้นก็รีบไปจองโต๊ะกันเถอะฉันไม่กินอาหารสดใสนะ
รู้แล้วนะ
ร้านอาหารมีแสงไฟเยอะเกินฉันไม่ชอบเลย
แต่ว่าเวนเดย์ก็มาฉันดีใจสุดๆเลยรู้หรือเปล่า
สั่งอาหารด้วยค่ะครับคุณเวนเดย์ที่จองโต๊ะไว้ใช่ไหมครับสั่งได้เลยขอเมนูน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็เอาแมลงทอดส่วนน้ำเป็นน้ำเหลืองของคนตุยทุกอย่างต้องเป็นอาหารขยะแขยงไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ขยะแขยงหรือเฟรนช์ฟรายรูปไส้เดือน
ของฉันขอเป็นแบบว่าแฮมเบอร์เกอร์ไส้ยูนิคอร์นแล้วก็เฟรนช์ฟรายเป็นรูป candy ทุกอย่างเป็นของหวานแล้วก็ขอเป็นน้ำสตรอเบอรี่ปั่นด้วยนะขอแค่นี้จะทำให้ได้ไหม
รับทราบครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะเสิร์ฟมาให้อย่างเต็มที่เลยนะเริ่มจากคุณเวนเดย์
เรากินได้เลยนะเวนส์เดย์ตื่นเต้นจัง
อ๋อแล้วครับของคุณเวนเดย์ก่อนเลยนะครับผมอุ้ยของคุณเวนเดย์เนี่ยก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ไส้ขยะแขยงนะครับแล้วก็เฟรนช์ฟรายไส้เดือนขนมหวานของคุณเวนเดย์ก็เป็นพวกหนอนแมลงที่ตายแล้วอ่ะโอ้ยสยองชะมัดน่าอร่อยจะตายไป
เฮ้ยเวนเดย์ของเธอน่ากลัวจัง
ส่วนของคุณอินิดรอแป๊บหนึ่งนะครับอาหารอันสดใสกำลังจะมาเสิร์ฟแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยคุณเวนเดย์น่ากลัวมากฉันไม่รอใครแล้วนะฉันจะกินมันอร่อยชะมัดเลยอ่ะ
เธอกินเข้าไปได้ไง
ตายเหอะฉันบอกว่าอย่าทำร้อนยังไงล่ะโธ่ทำไมเธออยากกินของฉันละสิจ้องแบบนี้หมายความว่าไงอีเน่
ก็เป แบบว่ามันขยะแขยงเกินไปอ่ะเธอสั่งอะไรของเธอเป็นไส้เดือนอบแห้งแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ไส้ขยะแขยงอีกอ่ะ
รสชาติห่วยแตกคือของโปรดของฉัน
เอ้ยอ๋อของฉันมาแล้ว
สำหรับคุณอีนิดแฮมเบอร์เกอร์ไส้ยูนิคอร์นพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มที่แบบว่าสตรอเบอรี่มรกตโดนัท candy แล้วก็เฟรนช์ฟรายของหวานมาพร้อมกับความสดใสครับคุณอีนิด
แหละ ฉันชอบมากเลยขอบคุณนะคะโอ้ยน่ากิน
อาหารพวกนั้นน่าขยะแขยงจะตายไป
แต่ว่ามันอร่อยนะ อร่อยใช่ไหม
อีนิดฉันพูดตรงๆนะอาหารของเธอไม่น่ากินเลยเธออยากจะลองของกินของฉันไหมล่ะอาหารขยะแขยงพวกนี้น่ะคือของโปรดของฉัน
เอ้า อ๋ออยากจะแลกเปลี่ยนงั้นเหรอก็ลองก็ได้นะแต่ฉันบอกไว้เลยว่าถ้าเวนส์เดย์ได้กินของฉันแล้วเราก็จะต้องติดใจแน่นอน <laughs> ทั้งโดนัทแสนสดใสแบบนี้เนี่ย
เอ้ยอย่าพูดมากมันน่ารำคาญเอามาสลับกันเลย
ก็ได้ อร่อยจัง ฉันรู้สึกเจ็บท้องอาหารของเธอ
เธอกล้าดูถูกของฉันงั้นเหรอฉันขอชิมของเธอหน่อยแล้วกันรสชาติดูท่าทางจะแย่ ฉันว่าเราไม่ควรกินอาหารของกันและกันนะ
โอ้ยน่านะสิเวนเดย์พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนแล้วอ่ะ ไงเวนเดย์เจอกันอีกแล้วนะเราอะฉันนึกว่าเธอจะไม่มาโรงเรียนอีกเมื่อวานเราไปกินข้าวกันแล้วก็ท้องเสียน่ะแต่ก็ดีใจที่เจอหน้าเธอนะแล้วเข้าโรงเรียนกันดีกว่าฉันจะอวดกระเป๋าด้วยแหละ
กระเป๋าสีชมพูของเธอน่ารังเกียจ
เฮ้ยน่ารังเกียจตรงไหนนี่มีสร้อยสีชมพูด้วยนะแล้วฉันก็ซื้อสมุดสีชมพูมาอีกแล้วอะกระบอกน้ำก็สีชมพูเครื่องแต่งหน้าก็สีชมพูเหมือนกันโอ้อันนี้ทิ้งไปมันไม่ใช่สีชมพูแล้วก็ของประดับตกแต่งที่คอ
ทุกอย่างของเธอดูน่ากลัวแล้วก็ไม่สวยเลยสีที่ฉันไม่ชอบและก็รังเกียจสุดๆไปเลยอะของฉันเนี่ยมีหนังสือเวทมนต์แล้วก็มีสร้อยคอที่สาปคนให้กลายเป็นสัตว์ต่างๆได้
โอ้ยของเวนเดย์ดูน่ากลัวกว่าของเราอีกอะแต่ถึงยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนะเวนเดย์
ฉันว่าไม่มีใครคบเธอมากกว่าและฉันก็ไปไหนกับเธอไม่ได้
แล้วไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีแหละละลา
ไงสาวๆฉันเองอะมีของจะมาอวดเหมือนกันนะแต่ว่าฉันน่ะชอบสีแดงกับสีเหลืองอะดินี่มาดูให้ฉันหน่อยเร็วแล้วนี่นายเป็นใครเนี่ยฉันเป็นคนที่จะมาจีบเพื่อนของเธอไงล่ะเวนเดย์นี่ทุกอย่างเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงในกระเป๋าของฉันเนี่ยอุ้ยมีลิปสีเหลืองด้วยนะแล้วก็กล้วยแล้วก็โทรศัพท์สีเหลืองหาไม่พอมีรองเท้าด้วยเป็นไงล่ะฉันว่านะอีนิดมาคบกับฉันดีกว่าเวนเดย์น่ะไม่สดใสเลยนายจะบอกว่าตัวนายสดใสกว่าฉันสินะแล้วก็จะมาแย่งเพื่อนของฉันไปเธอคิดว่าไงอีนิด
ฉันก็มีสร้อยคอสีชมพูเหมือนกันและมันสดใสเหมือนกับสีเหลืองเลยนะ
เห็นไหมมาคบกับฉันดีกว่าฉันน่ะมีสร้อยเหมือนเธอเลยอีนิดช่างดูเข้ากันดีจังเลยดูเหมือนจะโดนแย่งเพื่อนแล้วเอ้าเวนเดย์เป็นไรอ่ะ
ถึงฉันจะดูเข้ากับนายได้นะแต่ว่าเพื่อนของฉันที่ชื่อเวนเดย์น่ะสำคัญกว่ายังไงล่ะฉันขอไม่เลือกความสดใสของนายนะเพราะฉันจะเลือกเวนส์เดย์
หมอนั่นจะแย่งเพื่อนสนิทฉันไปแล้ว
ไงเจ้าเวนเดย์งอนฉันละเซ ยูฮู
เอ๊ะ ฉันคิดว่าเธอไปกับหมอนั่นแล้วซะอีกอีนิด
ฮะทำไมล่ะ ก็เพื่อนรักของเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะไปทำไมล่ะเวนส์เดย์การที่เธอเป็นคนแตกต่างก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นคนไม่ดีสักหน่อยนี่นะ เพราะฉะนั้นคนที่ฉันเลือกก็เป็นเธออยู่แล้ว คนที่เข้าใจฉันตลอด
อย่างน้อยอีนิดก็ไม่ทิ้งฉัน ฉันขอบคุณมากเลย เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
เย้ ในที่สุดเธอก็พูดดีกับฉันแล้ว เป็นเพื่อนสนิทที่สุดว้าวจริง ๆ เลย
โอ้โห ดูเหมือนว่าเวนเดย์ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ด้วยความมิตรภาพที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะคะว่าทั้งสองจะเป็นเพื่อนกันได้ว่าไหมกำนันแม็กเวล
เออ ก็ใช่อยู่หรอกนะ เธอจะว่าฉันหรือเปล่าเนี่ยฮะ มันก็เหมือนเธอกับฉันเนี่ยแหละไม่เคยถูกชะตากันเลย
แต่ว่าเราก็มานั่งอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็กำลังจะดื่มน้ำชา
ใช่นะสิ เป็นเพื่อนกันดีกว่า
สำหรับวันนี้พี่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย